แล้วนะคะสำหรับในการฟอกโดยที่ไม่โดนถึงหนังศีรษะนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะอาจารย์ทรายจะทำการยีนะคะ เพื่อที่ให้นางแบบที่รู้สึกว่าไม่รู้สึกการระคายเคืองหนังศีรษะเวลาฟอกนะคะ หลาย ๆ คนที่กลัวในการฟอก อาจารย์ทรายขาเมื่อไหร่อยากให้ทำคลิปให้ดู วันนี้อาจารย์ทรายไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปบางส่วนมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านหน้าเห็นไหมคะว่าอาจารย์ทรายจะทำการยีทุกช่อเลยนะคะ แล้วก็เราด้านหน้าจะใช้ developer นะคะ 20 volume นะคะ ก่อนที่อาจารย์ทรายจะทำนะคะ อาจารย์ทรายก็จะผสมตัวนี้เข้าไปช่วยด้วยนะคะ Hair Tube Balancer นะคะ ที่สำคัญเราก็จะบำรุงตัวบำรุงหนังศีรษะ scalp นะคะ ให้ชโลมให้ทั่วศีรษะก่อนทำนะคะ ก็จะใส่ตัวนี้
รับฉีดที่บ้าน
ตัวนี้จ้า
แก้ครับ
โอเคค่ะ เทคนิคในการทำนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อาจารย์ทรายก็จะใช้ developer นะคะ
จบแล้ว
30 volume นะจ๊ะ เพียงเท่านี้ในการทำมันก็จะได้ทันกันนะคะ ทิ้งระยะเวลาโดยประมาณ 45-50 นาทีค่ะ
เข้าร่างกาย
โอเคค่ะ